เอ้า คอมดับเฉยเลย เฮ้ย
คอมมันเก่าแล้วไปทำเรื่องเบิกของใหม่เลย
อ๋อ
ไปทำเบิกใหม่รุ่นนี้ตกรุ่นแล้วใช้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยมาทำอะไรกันแต่เช้าเนี่ย
คอมมันเสียพี่ผมกำลังรอเบิกใหม่อยู่ครับ
อืม ไหนวะ ขอดูหน่อยดิ
ฮะ ผมว่าลูกพี่เจ๋งๆอย่างลูกพี่นะ ผมว่าช่วยผมได้ พี่มาร์คหิวป่ะพี่
อ๋อพี่ลดน้ำหนักว่ะ
ลูกพี่ ชาบูสักหนึ่งไหมพี่ เอาไหมพี่
อืม
ไม่กิน ไปหาอะไรกินก่อนนะ
อ่าขอชานมไข่มุกแก้ว
หวานเท่าไหร่
เอาหวานปกติเลย
โอเคลูกพี่เอาไหมลูกพี่
อืม
แน่ใจนะ
อืม
ของที่ลูกพี่ชอบไปนะ
อืม
โอเคโอเค
กินอะไรคะพี่พี่วีวันนี้
ข้าวมันไก่ครับ
อืมน่ากิน
น้องน้ำตาล
จ้ะ
ข้าวพี่อยู่ไหนครับ
ตู้เย็นเลยจ้ะชั้นสองจากล่าง โอ้โห พี่บิ๊กงานช่างนี่มันสบายขนาดนี้เลยเหรอ
ติดดินน่ะน้อง
พื้นสะอาดหมดเลยนะครับ
เช็ดซะ
โอ้โห ได้แค่นี้เหรอน้องน้ำตาล
โอ้โห ให้มาสองร้อยจะให้ซื้อขนาดไหนจ๊ะ พี่บิ๊กฝากหยิบน้ำขวดหนึ่งด้วย
แต่จริงๆผมว่านี่ก็ไม่น่าเรียกว่าแค่นี้แล้วนะครับ ถ้าเยอะกว่านี้โต๊ะจีนช้างแล้วครับ
อ่ะน้องน้ำตาลเอาน้ำไป
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วจานพี่บิ๊กอยู่ไหนอ่ะ
หยิบเองซ้ายมือ
สองมาตรฐานชิบ
อร่อยไหมคะ พี่บิ๊กแล้วลูกพี่ไปไหนวันเนี้ย
เขาไปซ่อมคอมให้ผมอยู่
อ๋อ เหรอ อืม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 
ผลไม้มีอะไรบ้างครับ
อืม
โอ้โหลูกพี่ซ่อมได้ยังไงเนี่ยสุดยอดไปเลย
เอ้าธรรมดาที่ไหนอะยังไงเดี๋ยว
เฟี้ยวพี่
มึงจำไว้นะ เราอะในฐานะที่เราเป็นช่างซ่อมบำรุงอะ กูเชื่อว่าอะไรที่มันเสียไปแล้วอะมันก็จะซ่อมกลับมาใช้ใหม่ได้
อืม
เข้าใจไหม ไม่ว่ามันจะยากแค่ไหนอะกูก็จะหาวิธีมันมาทำให้ได้ คุณจะเสียใจถ้าคุณไม่เลือกผม
สมแล้วนะครับที่เป็นลูกพี่ว่าแต่ไอประโยคเนี้ยมันคุ้นๆนะครับลูกพี่
ช่างมันเถอะ
<laughs> ว่าแต่ลูกพี่
อืม
ผมมีคำถามหนึ่งจะมาถามลูกพี่ครับผม
ว่า
ถ้าเกิดไฮดรอลิกของเราอ่ะมันมีเสียงอีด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 
พอแล้วมั้ง อีนั่นแม่กู
<laughs> หยอกเล่นครับลูกพี่หยอกเล่น
วันนี้ไปใกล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 ้ เก่ง เก่ง เก่งจริงนะมึงเนี่ย
ขอโทษครับลูกพี่ผมไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงครับลูกพี่
เออแต่มันมันก็จำเก่งกันนะ หรือกูเล่นดีวะ
อืม พี่โบ๊ท
ว่า
ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งมาฝากค่ะ
อ่า
ขอบคุณนะคะ
อ่าอ่าขอบคุณ อะไรวะ โอ้โหนะของใครวะเนี่ย โอ้โห เก่าขนาดนี้มีคนใช้อีกเหรอวะ
เอาซะแล้ว เอาซะแล้ว รับงานนอกไม่รับงานในสั่งไปเท่าไหร่ก็ยังไม่เสร็จบอกพี่ผมติดงานติดงูติดงี้
มันมันงานนอกงานนอกอะไรครับคือมันไม่ใช่ของผม
ผมจะฟ้องท่านประธาน
เดี๋ยวอะคือคือต้องฟังผมก่อนว่าเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ของผมแต่เนี่ยคือโต๊ะผม
ว่า นี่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  ถ่ายรูปไปแล้วดูแล้วมันของใคร
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันไงว่ามันของใครอยู่ๆก็มาอยู่บนโต๊ะผม
ก็ของผมไงผมเอามาให้ซ่อมก็แค่นั้นแหละตกใจไงทำแบบเอ้ยตกใจน่ะฝากด้วยฝากด้วยลำโพงคู่บุญผมเลยมรดกตกทอดซ่อมเสร็จแล้วโทรมา เบอร์เดิม อย่ามึนอย่างง เรื่องนี้ผมจะไม่บอกท่านประธาน
ลูกพี่ ผมไม่คิดเลยนะครับว่ามันจะเยอะขนาดเนี้ย
ไอ้บิ๊ก
ครับ
นี่ทั้งหมดนี่เป็นฝีมือของมึงใช่ไหม
เรื่อง
มึงไปบอกพนักงานทุกคนใช่ไหม
หืม
ว่ากูรับซ่อมอ่ะ
หืม
หึ เฮ้ย แต่ก็ดีนะ นะโทษนะขอเก้าอี้คืน โอ้ย แล้วมันเก่าขนาดเนี้ยผมจะหาอะไรจากไหนวะ ขอบคุณเลยวะ